น้ำหวานอาจจะ ถึงสิบนะครับน้ำหวานรังนี้อาจจะถึงสิบนะครับถ้ายังไม่ถอดนะครับถ้ายังไม่ฟอง หัวใหญ่มากเลยนะครับรังใหญ่นะครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับหมายน้ำผึ้งป่า วันนี้สองพฤษภาคมหกแปดนะครับ ออกตามล่าหาความหวานคือเก่าครับว่าจะไปขึ้นผึ้งตอนนะครับก็เดิน เข้าป่ามาครับมาดูไปเรื่อยๆครับมาเจอรังนึงนะครับ รังก็ใหญ่นะครับหัวน้ำก็ยังใหญ่นะครับหัวน้ำใหญ่ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถือถ้อยน้อยมาสักสองสามตัวนะครับมันมีปัญหาอยู่ตรง โคนต้นนะครับเดี๋ยวให้ดูรังผึ้งครับรังใหญ่ รังแรกของวันที่สองพฤษภานะครับ ก็เดินเข้าป่ามาเจอแล้วนะครับรังแรกนะครับ รังก็ใหญ่มองลอดช่องนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นะครับรังผึ้ง ความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบไม่ถึงแน่ๆนะครับนี่ หัวน้ำหวานก็เป้งๆอยู่นะครับ หัวน้ำหวานอย่างเป้งเลยคอนใหญ่ด้วยนะครับแต่ก็มีหนามเขียวนิดหน่อยนะครับ แต่อุปสรรคต้นนี่ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่เครือนิดหน่อยไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ต้นอยู่กลางคลองด้วยนะครับ ขึ้นได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะลองเสี่ยงดูนะครับ ขึ้นได้เดี๋ยวก็เจอกันอยู่บนต้นเจอกันอยู่ที่รังผึ้งนะครับแต่จะถ่ายให้ชมนะครับ คาดว่าน้ำหวานน่าจะยังไม่ฟอนะครับผมเห็นเปิดน้ำหวานอยู่ปิดตานะครับ โอเคครับผม ครับน้ำหวานนะครับโอ้โหคงจะตั้งกล้องไม่ได้นะครับเลนท่านน่วมเลย เต็มแขนเต็มมือเลยนะครับเพราะว่าเสียเลิกครับ ผึ่งลงตั้งแต่มันยังไม่ได้จุดครบนะครับขึ้นมาได้กลางต้น หวานก้อนใหญ่ครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องให้ดูนะครับผึ่งอยู่ในโม่งก็มี หวานอย่างใหญ่เลยนะครับ เต็มแขนครับใน เล็กในเต็มแขนเลยตอนนี้ อ่ะโอเคครับไม่ได้ตั้งกล้องให้ชมนะครับ ลงมาถึงพื้นแล้วตอนนี้นะครับดูน้ำหวาน หวานก้อนใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันตากก่อนเดี๋ยวจะ ต้องเก็บเล็กในก่อนนะครับ โอ้โห ถ่าย คลิปไม่ได้เลยนะครับต้องขออภัย นะครับ ด่วนเลย ต้องทำงานเร่งด่วนเลยนะครับ โอ้โหเปลี่ยนน้ำหวานหมด เอาลูกใหม่ดีกว่า ตั้งใจจะไป ตั้งกล้องให้พี่น้องได้รับชมกันสวยๆมาเลย ได้ครึ่งต้นนะครับ ดูครับเล็กในเต็มแขนเต็มมือเลย นะครับ ยังไม่ทันได้ถอดนะครับนับไม่ถ้วนเลย คอด้วยนะครับ แล้วก็ขาด้วยนะครับ ไม่อยากเขาอีก เวลาเรา เร่งด่วนอะไรก็มันก็ติดขัดหมดเลย วางไว้ก่อน โอ้โห ดูครับ เหล็กในทั้งนั้นนะครับไอ้ที่ไอ้ที่ยังไม่รุดนะครับไอ้ที่รุดก็ รุดไปแล้วนะครับเนี่ย เต็มเลยนะครับ โอ้โหลงเลย ตั้งแต่ขึ้นได้ครึ่งต้นนะครับยังไม่ทันได้จุดครบนะครับ ก็ลืมปิดแขนเสือนะครับแขนเสือมันกว้างนะครับ เอาไปเล่นเต็มเลยตามคอเดี๋ยวต้องใช้ คำหาเอานะครับ เนี่ย โอ้ โหอย่างคัก ก็ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ดูตอนนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวไปดูรังตอนก็แล้วกันนะครับเนาะ รังตอนอาจจะ กลับไปขึ้นรังที่ต่ำดีกว่านะครับรังที่สูงก็คงจะไม่ไหวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังตอนกันต่อนะครับเดินอีกไก่หน่อยนึง คักคักโดนลุมสกำกลางต้น อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวขอเก็บเหล็กในออกก่อน ครับมาต่อกันรังที่สองนะครับกับบรรยากาศที่มืดๆนะครับ คือฝนกำลังตกนะครับฟ้ามืดฟ้ามัวเลย ฝนกำลังตกเลยนะครับ เราทำงานเร่งด่วนอีกแล้วครับ หลังนี้เป็นรอบสองนะครับ ฝนก็มาครับมืดตึ๊บเลยลงเม็ดด้วย เร่งด่วนเลยครับ กำลังตกเลยครับลงเม็ดแล้ว ด่วนครับ พอจะได้ครับ เรียบร้อย ครบ น่าจะเหลือสองโลนะครับ ประมาณสองโลครับ เดี๋ยวก็ลงเม็ดแล้ว จากเลือดป่าแนวตรงนี้ครับไม่ใช่ป่าไม่ใช่เมืองเลยนะครับ อ้าว ดูนี่ ลงลงลง เรียบร้อยโดยดีครับผม เอาใส่เป้ก่อนนะครับ ผมมาแล้ว กลับทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเปียกแน่เลย ลงเม็ดแล้ว เวลาเร่งด่วน ไหวมันก็ชุกลุกหมดเลย มืดตึ๊บเลย ตกแล้ว ถึงถึงถึง อืม โอเคครับผม เดินทางกลับบ้านกันครับเปียกแน่ครับงานนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับอีกรอบหนึ่งนะครับนะ กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม รังแรกตอดมุนตอดเนตอดกระเตยกระเตินเจ็ดระบมไปทั้งตัวนะครับ นะครับได้น้ำหวานเจ็ดโลนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับเจ็ดกิโล รังที่สองนะครับรังที่สองมันถึง ถึงรอบสองนะครับได้สองกิโลครึ่งนะครับ กำลังตีฝนก็มาพอดีเลยนะครับมืดฟ้ามัวดินครับ ตีผึ่งเสร็จฝนก็ตกพอดีครับเดินออกจากป่ามาแบบเปียกๆนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านก็ตกแรงเลยนะครับจึงจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ มาสรุปผลงานในพี่น้องเลยรับชมกันนะครับสองรังวันนี้นะครับ เจ็ดกิโลก็สองโลครึ่งนะครับใครสนใจน้ำผึ้ง ก็ทักแจ้งสอบถามกันได้นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์โทรศูนย์หกสี่เก้าสี่แปดเก้าแปดศูนย์แปดหมายน้ำผึ้งป่านะครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝนกำลังตกแรงเลยนะครับขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ